เห็นแบบ เออเหมือนเขาไปเข้าสังคมแล้วก็เรียนอะไรเงี้ยแต่นี่คือเขาก็ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็วิ่ง ซึ่งเอาฉันพูดตรงๆนะหมาฉันอะค่อนข้าง skill สังคมติดลบนิดนึง แบบ คืออยู่กับคนอะค่อนข้างได้แต่อยู่กับหมาด้วยกันเองค่อนข้างยาก มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันถ้าสมมุติว่ามันจะมีตัวชื่อมือใช่ไหมตัวมันจะใหญ่กว่าตัวเล็กตัวชื่อมูลที่เป็นดัชชุนสองตัวคือตัวมืออะเวลาแบบ เวลามันเจอ หมาที่มันใหญ่กว่าแล้วเวลามันอยู่กับเจ้าของด้วยอะมันก็จะแบบมีความแบบ จะเข้าไปกัดไปงับเขาอะ ซึ่งแบบไม่ทำทำไม่ถูกอะฉันก็รู้สึกว่าไม่รู้จะสอนยังไงอะให้แบบว่า ให้มันไม่ไม่กัดอะมันกระตุกเหรอ มันกระตุกเหรอหรือว่าอะไรอะ พี่มาเน็ตพี่เป็นอะไรก่อนกระตุกอ้าวจบ จบละ ไหนมันกระตุกจริงไง มันต้องปรับเน็ตยังไงอะเธอแต่ว่าฉันยังกระตุกอยู่ปะ หรือฉันพูดเร็วไป เอางี้ ภาพมันกระตุกเหรอ เออแล้วต้องทำไงอะค้างเลย อันนี้มันยังกระตุกอยู่ไหม มันกระตุกอยู่ไหมตอบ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  ตอบตอบ ไม่กระตุกปกติ ไลฟ์ไอจีเออเฮ้ยหรือไปไลฟ์ในไอจีดี กระตุกเหรอ ไม่กระตุกปกติอะตกลงกระตุกหรือไม่กระตุก กระตุกจ้าไม่กระตุก ไม่ค่ะ กระตุกครับกระตุกปกตินะ นิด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  ปกติแล้วค่ะปกติ กระตุก ไม่กระตุก กระตุก ไม่กระตุก กระตุกไม่กระตุก เอาไว้ดีๆเดี๋ยวอันนี้แกล้งปะเนี่ย อันนี้แกล้งปะเนี่ย กระตุกบางช่วงกระดิกกระดิก กระดิกไหน กระดิกอะไร กระติกเอ้ยกระตุกหรือกระตุก มันกระตุกกระติก ทุกคนใจเย็นนะใช่ใจใจเย็นนะกระตุกจริงๆโอเค กระตุกเป็นช่วงๆกระตุกนิดเดียว กระตักอันนี้กวนตีนแล้ว กระติก ไอ้ไม่ใช่แล้ว จบแล้วฉันไม่เล่าแล้วฉันว่าไม่สนุกแล้ว นั่นเป็นภาพค้างแต่เสียงปกติกระตัก เธอเอาดีๆ ไม่กระตุก เออฉันหาสัญญาณก่อน สัญญาณในห้องก่อน ตบโทรศัพท์ ตบโทรศัพท์หาสัญญาณ อ่ะ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นหรือยัง หายหรือยัง ฮะ ดีขึ้นไหม เธอหายยัง หายเลย จริงไหมเนี่ย ไม่กระตุกนะอุ้ยเอาแล้ว เอาละ เอาละการเคาะหาสัญญาณช่วยได้ โอเค ต่อนะ คือฉันคันด้านถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ฉันเล่าถึงไหนเมื่อกี้ แล้วเพลงฟ้องไฟบนฟ้า รถไฟบนฟ้า ร้องไงอ่ะ รถไฟ เอ่อ เอางี้ขอถามครั้งสุดท้ายนะ อันนี้ฉันจะเล่าเรื่องต่อแหละ กระตุกไหม ขอความจริงนะ ไม่เอา ปั่นนะ กระตุกจริง เอ้า กระตุกแยะ กระตุกอ่ะ กระตุกค่ะ โอเค งั้นวันนี้จบเรื่องเล่าเพียงเท่านี้ <laughs> จบเรื่องเล่าเพียงเท่านี้ ทำไมมันกระตุก โอเค ฉันจะเคาะ เอาใหม่นะ อ่ะถ้าสมมติ ถ้าสมมติฉันถืออย่างนี้กระตุกไหม ถ้าฉันถือ ถ้าฉันถือกระตุกไหมอ่ะ อ่ะ อันนี้อย่าเพิ่งพิมพ์มานะว่ากระตุกมันกระตุก สมมติถ้าฉันถือ อุ้ยแล้วฉันเป็นสิวด้วยได้ไหมเนี่ย ถ้าสมมติฉันถือกระตุกไหม เฮ้ย พอถือแล้วมันไม่กระตุกเหรอ เอ๊ะ ทำไมมันกระตุกนะ ปกติมันก็ไม่กระตุกนะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอาจริงจริงไม่ยอมขอมา ไม่ใช่สิ เอาจริงๆมันกระตุกไหม เธอนะวันนี้มันกระตุกแล้ว โอเค ถือไว้งั้นแหละจะได้ไม่กระตุก กระตุกแต่ภาพเสียงปกติ กระตุกแต่ไม่ใช่แต่โอเค ช่างมัน ฉันจะไม่สนแล้วว่ากระตุกไม่กระตุก โอเคไหม โอเคนะ ฉันจะถือไว้บอกไป อ่ะ จุดๆ ให้มันซูมออกหน่อยก็ได้ อ่ะ ปั๊บ อ่ะ ถือไว้ โอเค อ่ะ อ่ะ ได้ละ หรือว่าวะ หรือว่าวะหรือว่า หนักกว่าเดิม ใช่พี่ไมค์พาเมอร์ไปวิ่งโอเคเล่าต่อก็คือพาไปวิ่งใช่ป่ะแล้วฉันก็รู้สึกว่าหมาฉันมันเข้าสังคมกับหมาด้วยกันไม่ได้เลยอ่ะ แบบมันจะไปกัดเขายิ่งตัวใหญ่กว่าแล้วมันอยู่กับเจ้าของแต่ก็เลยไปถามพี่สาวว่าทำไมมันนิสัยแบบนี้เนี่ย ไมค์มันก็บอกว่ามันห่วงเจ้าของยิ่งอยู่กับเจ้ายิ่งอยู่กับเจ้าของเท่าไหร่อ่ะยิ่งจะเก่งขึ้นเท่านั้น เริ่มพูดแล้วก็ตุก เอางี้ฉันจะไปไลฟ์ใน ไอ จี ละกันโอเคไหม ฉันจะไปไลฟ์ใน ไอ จี ต่อโอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ หรือไม่ต้องหรือค่อยไลฟ์วันหลังดี อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะจ๊ะ หรือไว้วันหลังไปไลฟ์ ไอ จี เถอะ เหรอ เอางั้นเหรอเธออยากฟังอยู่ใช่ไหมฉันเล่าจะจบอยู่แล้วไงฉันกะกะแค่มามีเรื่องนี้ ฉันกะแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยไง โอเคน้องแมว อ่ะอ่ะจีจีจีโอเคเดี๋ยวบายเจอกันนะจ๊ะ ทิมตาเลย บ๊ายบาย